สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำประดิษฐ์งานฝีมือของเด็กๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลย เด็กๆอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำเรามาดูอุปกรณ์กันก่อน ครูแอมก็จะมีแผ่นกระดาษแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีเป็นตัวการ์ตูนอย่างนี้ อย่างที่สองคือ ยางวง อย่างที่สามคือกรรไกร อย่างที่สี่คือคัตเตอร์ อย่างที่ห้าคือดินสอ อย่างที่หกคือสีไม้นั่นเอง ของครูแอมกล่องใหญ่เลย เรามาดูนะคะ วิธีการทำเราจะทำอะไรก่อน เริ่มแรกนะคะครูแอมได้ตัวการ์ตูนอะไรเนี่ย ได้กระต่ายครูแอมได้ตัวกระต่ายมีโบ มีหู มีฟันข้างหน้านี้ด้วยครูแอมก็จะระบายสีก่อนครูแอมจะเอากระต่ายสีอะไรดีนะวันนี้ครูแอมอยากได้กระต่ายสีครูแอมขอกระต่ายสีชมพูครูแอมก็จะระบายก่อนนะคะ เด็กๆดูนะเวลาระบาย เวลาระบายสี เวลาเด็กๆระบายสีให้ระบายลงมาทางเดียวกันนะคะ นี่ค่อยๆระบายอย่างนี้ อย่าให้เลยเส้นออกตรงนี้นะคะ ห้ามเลยเส้นออกนะที่คุณครูขีดตรงนี้ไว้ให้นะคะ ให้ระบายลงมาแบบนี้มาในทิศทางเดียวกันจะได้สวยๆนะคะอย่างนี้ค่อยๆระบายลงมาอย่างนี้ก่อนนะคะ
ครูแอมระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ระบายลงมาก่อนนะ
สีชมพู แต่เอ๊ะครูแอมอะยังระบายไม่สมบูรณ์ เด็กๆว่าตรงไหนนะ
สวยๆเลยนะ
ตรงโบใช่ไหมคะ ตรงบนหูกระต่ายใช่ไหมคะ และจมูก ส่วนฟันกระต่ายเป็นสีขาวไม่ต้องระบายของครูแอมนะคะครูแอมก็จะระบายตา มีสีดำนะคะ แล้วครูแอมก็จะเอาโบสีแดงนะคะ ตรงหูครูแอมก็จะระบายตรงนี้เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวมาลองระบายเลยครูแอมก็จะระบายหูตรงนี้ก่อนนะคะครูแอมอยากได้ตรงหูตรงนี้เป็นสีดำครูแอมจะค่อยๆระบายลงมานะคะ ระบายระบายระบายลงมา ห้ามเลยเส้นสีดำเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้ออกนอกเส้นไหมคะ ไม่ออก แบบนี้นะคะ ครูแอมก็จะระบายแบบเดิม ค่อยๆระบาย ไม่ออกนอกเส้น แล้วครูแอมก็จะระบายตานะคะ นี่ค่อยๆโค้งมา ทีนี้ดูตานะ ครูแอมก็จะค่อยๆระบาย แล้วครูแอมก็จะค่อยๆโค้ง โค้งมานะคะ ระบายค่อยๆโค้งแบบนี้ ห้ามออกนอกเส้นสีดำเหมือนเดิม เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ นี่หน้าตาจะออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราระบายสีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูแอมก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัดตามรูปทรงหน้ากากเลย นี่เห็นไหมครูแอมทำสีดำๆเป็นเส้นไว้ให้เป็นขอบตัวการ์ตูนให้เด็กๆนะคะ ใช้กรรไกรตัดเลย นี่เด็กๆดูนะ นี่ตัดตามรูปทรงตามรอยเลย ชึบ แอมจะโค้งมาแล้วนะ โค้ง ชึบ ได้เป็นรูปร่างรูปทรงแล้ว อีก ตัดเพิ่มอีก ตัดเพิ่มไปอีก ชึบ ชึบ มันจะตัดเพิ่มไปอีก มันจะตัดเพิ่มไปอีก นี่จะตัดมาถึงฟันกระต่ายแล้วนะ ชึบ ของเด็กๆจะรูปไม่เหมือนของคุณครูนะคะ เด็กๆเป็นรูปอะไรบ้างเอ่ย อยากรู้จังเลย จะเหมือนของคุณครูไหมนะ ตัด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 มา ซิกแซกซิกแซกซิกแซกมาแล้ว โอ้ย จะได้แล้ว จะเสร็จแล้วนะ ชึบ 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 เสร็จเรียบร้อยแล้วได้แบบนี้ ต่อไปครูแอมจะทำการเจาะตาสองข้าง แล้วก็ครูแอมก็จะเจาะข้างๆตรงนี้นะคะ ครูแอมก็จะใช้คัตเตอร์ ครูแอมก็จะเจาะลงไปแบบนี้เลย ครูแอมก็จะค่อยๆกรีดตรงตานะ ครูแอมจะค่อยๆกรีด ชึบ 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 กรีดโค้งมา ชึบ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ นี่จะได้ตาแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะครูแอมจะใช้ดินสอนะคะ กากบาทไว้ข้างๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้เจาะเอามาเกี่ยวกับหูเราถูกนะคะครูแอมก็จะกากบาทตรงนี้ กากบาทตรงนี้ แล้วครูแอมจะได้เจาะนะคะ ต่อไปครูแอมกากบาทตรงนี้นะคะครูแอมก็จะใช้คัตเตอร์อันเดิม กรีดลงไป กรีดเจาะนะคะให้เป็นรูเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ นี่ครูแอมทำเรียบร้อยแล้ว ตามจุดที่เรากากบาท mark ไว้นะคะ ต่อไปครูแอมจะใช้ยางวงนะคะ เอามาร้อยข้างๆ นี่จับแบบนี้ แล้วแย่ลงไป ทำรูให้กว้างๆก่อนนะ เอ๊ะรูไม่กว้างเลยใช้ดินสอนะคะ ค่อยๆหมุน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 ให้เกิดรูนะคะแอมก็จะแย่แล้วนะ นี่แย่เสร็จ ให้จับแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วใช้ยางวงอีกหนึ่งเส้น ร้อยเข้าไป ร้อยเข้าไปแบบนี้ แล้วสอดดึงแบบนี้ จะได้แบบนี้เลย จะได้แบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งทำแบบเดียวกันเลย กลับมาก่อน ชึบ ชึบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ครูแอมลองใส่ก่อนนะคะ เฮ้ย ของครูแอมไม่ถึงสั้นไป ครูแอมก็จะเพิ่มไปอีก ครูแอมก็จะเพิ่มยางวงขึ้นไปอีก เพิ่มไปอีกสองข้างเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะครูแอมก็จะใช้ยางรุ้งทั้งหมด 1 2 3 4 ข้างละ 4 นะคะ ของครูแอมนะ เด็กๆจะใช้กี่เส้นกันนะครูแอมก็จะเอามาใส่เลย ใช้คล้องหูนะคะ เอาห่วงวงกลมคล้องหูเลย ชึบ เอ้ยได้แบบนี้เลย ของครูแอมเป็นกระต่ายน้อย ของเด็กๆเป็นรูปอะไรกันบ้างนะ ให้เด็กๆลองทำดูนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูแอมคุณครูนกดูในไลน์กลุ่มของห้องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย